จากจริงๆมันเป็นคนมันเดินไม่ได้ก็จริงแต่ช่วงบนมันจะแข็งแรง
ขึ้นขึ้นเลยก็คือเขาล็อกไง
เป็นคนรู้จักกันนั้น
เออ
ประหลัดนะ
เออย่างเข้ามาตามหากันพอดีเลยที
เพียงแต่เราถ้าเราเหมือนกับ
เขาเห็น
ไม่อยากให้เขา
เขาเห็น
ตายในนั้นน่ะ
เฮานะที่ซอยเพิ่นได้
พูดถึงว่า
ฝ้ายผูก
เพิ่นก็เลยหาทุน
มีฝ้ายผูกแขนที่ผ่านการปลูกเสกบ้างไหม
ร่วม จกเลยเงินน่ะ
เออเออฝ้ายผูกแขนมาไปผูกที่ข้อมือเขาทั้งสองข้างให้หน่อย
ถ้าเราเข้าไม่ได้ถ้าตัวเรา
ฝากใครที่อยู่ในนั้นเข้าไปที่เขาเข้าได้เขาเขาล็อกคอ ลงไว้เขาเกี่ยวเอาเกี่ยวเกี่ยวคอดึงไว้
พ่อปะล่ะ
เขาก็ล็อกไว้
เอ๊ะหลำขึ้นลำดังลำดังเลยที
ที่คนที่เข้า
เป็นเองเนื้อเนี่ย
ก็ขอขอแรงพยาบาล
เพิ่นดูแล
น่าจะได้ถ้าจะให้ลูกไปผูก
มันก็ยังในสุดคือกันได้ใส่สุดมาไล่ปีแล้วพลาดไปแหละ
โอเคลูก
มันจะได้เบาขึ้นหน่อย
ขอแม่
พอยังล่ะ
แล้วก็บอก
เพราะว่าเขาได้แต่ละเมอ
จากสองตัว
คือพูดถึงแต่แม่ถึงแต่ย่าว่าอะไรนะเขายังไม่อยากตายเขายังต้องทำอะไรเนี่ยทีนี้มันพอมันปากเบี้ยวไงมันก็เลยฟังไม่ไม่รู้เรื่อง แล้วตามหลักไอ้ตอนที่ใส่เครื่องช่วยหายหายใจอ่ะมันไม่ต้องดิ้นแรงแต่นี่ ลูกลูกมันยังบอกเลยเหมือนดิ้นเหมือนถูกปลาเหมือนที่เขาตกเบ็ด ดิ้นแทกอย่างนั้นซึ่งมันไม่ได้เจ็บมากอ่ะแต่แต่มันเหมือนกับไอ้ลูกเรามันก็พูดถูกนะแม่ด้วยกรรมมันนั้นนะมันลื่นๆแต่พี่เจี๊ยบจะเหมือนอะไรเหล็กแทงมันจะทนไม่ได้มันจะดิ้นแทกแบบอย่างที่กรรมที่ทำไว้ก็เลยคุยกัน
กรรมเก่าก็เยอะอยู่แล้ว
เนี่ยนี่นี่คิดว่าที่จะได้มาเจอปู่หรือจะอะไรอันนี้คือมันเหมือนกับ ด้วยด้วยด้วยทุกคนในบ้านปฏิบัติกันหมดนะลูกสองคนก็ปฏิบัติน้องปฏิบัติมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเหมือนกับปู่ก็คงจะสงสารนะว่าทุกคนเนี่ย จุดธูปรวมกันถึงอยู่คนละที่ขอแบบเอาในสิ่งที่อย่างจุ๋มของดเนื้อสัตว์หนึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวจะไปถือศีลไอ้นั่นก็กินเจไอ้นั่นก็ จะให้ลูกชายเขาบวชนี่โอเคไหมคะ บนบนบวชเลยลูกชายเขาที่ดูอยู่แล้วถ้าพ่อพ่อเขาอะ หายหายแบบ